สวัสดีค่ะ มาจัดกิจกรรมครบ สามสิบ subscribe นะคะ ฉลองเลยค่ะ ฉลองนะคะ ครบ สามสิบ subscribe แล้ว เราจะไปดูของรางวัลกันนะคะ ของรางวัลที่สามนะคะ ผู้โชคดีคนที่สามนะคะ ก็รางวัลชิ้นที่สามได้แก่อมยิ้มเป็นรูปเท้านั่นเองนะคะ มาดูรางวัลที่สองกันเลยค่ะ รางวัลที่สองนะคะ ก็จะเป็นกระปุกออมสินโดราเอมอน ตืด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 และรางวัลที่หนึ่งนะคะ ลุ้นดูสิคะว่าจะเป็นอะไร อ้าว เป็นอะไรคะ เป็น เป็นตุ๊กตาสตีฟนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครอยากเล่นกิจกรรมนะคะ ก็พิมพ์ว่าอยากเล่นกิจกรรมใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อลงไปในนี้เองนะคะ บ๊ายบาย ฝากกด subscribe ประกาศผลกิจกรรมที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะ อย่าลืม ผู้โชคดีอาจเป็นคุณ เขียนชื่อมาด้วยนะคะว่าอยากเล่น บ๊ายบาย ตืดตืด